สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas fam car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ XLS สี Limited ที่ทุกคนชอบมากผมมันไม่ใช่ Limited หรอกแต่ผมบอกเองว่ามันเป็น Limited ก็คือสีเทาดำสีนี้คือสียอดฮิตของ XLS นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว Open Cab นั่นเองนะครับ ที่จะพามาดูราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูว่าให้ออปชันอะไรมาบ้างในตัว Open Cab ตัวนี้สู้กับเจ้าอื่นได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูครับ นี่ครับด้านหน้าเป็นไฟ Daytime Running Light แบบตัว C แบบนี้ครับ ติดทั้งกลางวันและกลางคืนขณะสตาร์ทรถนะครับ แล้วข้างในก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์อ่ามีมาให้ อันนี้ก็มีมาให้ครบนะครับ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นแบบเหมือนพลาสติกหน่อยๆนะ เหมือนดำๆอย่างเงี้ยครับดูแล้วก็มีข้างข้างบนก็เป็นดำ black gloss นะครับดำเงามีมาให้เลย เป็นพลาสติกแต่ว่ามันเนื้อสัมผัสแบบนวลๆลื่นๆเหมือนด้านๆนิดนึงนะครับผม แล้วก็โลโก้ฟอร์ดตรงกลางเลยใหญ่เบิ่มโปะเข้าไปเลย แล้วข้างล่างมีอะไรบ้างนะครับ มาดู เอ้ยแต่กันชนนะกันชนหน้าเขาเหมือนตัว H เหมือน Wildtrak นะคล้ายกันนะครับ แต่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อ่าก็จะเห็นรูหม้อน้ำตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ มีตะขอลากจูงมีมาให้ไหมอ่า มีมาให้ฝั่งเดียว ฝั่งขวาฝั่งนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ เรามาดูด้านในกันเลย ด้านข้างเขาเป็นยังไง อ่ามากับนี่เลย นี่นี่นี่อะไรอย่าง Bridgestone นะครับ Bridgestone เอ่อซีรีส์สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเอง หรือว่าเรียกง่ายๆล้อแม็กขอบสิบเจ็ด นั่นเองครับ ที่แก้มยางหนานะครับ ก็คือให้ความนุ่มเงียบ ให้ความนุ่มเงียบได้ดีมากๆในซีรีส์ของเขาอยู่แล้วนะครับ คิ้วล้อ สาม นิ้วมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับสัญลักษณ์เทอร์โบมีโครเมียมตกแต่งมีมาให้นะครับ กระจก อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นพับ manual นะ อ่าไม่ใช่พับไฟฟ้านะครับ เป็นพับ manual นะครับผม อ่าต่อมาข้างๆบันไดรองรับน้ำหนักได้ สองร้อยกิโลนะครับ สบายมาก อันเนี้ยยืนได้ สามสี่ คนนะ มาดูด้านข้างไม่ใช่เป็นกุญแจ keyless เป็นกุญแจแบบไขนะครับ หรือว่าเป็นกดล็อกรีโมทเปิดปึ้งได้เลยห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ เปิด cab ได้เห็นไหม Open Cab มีลำโพงมาให้ด้านหลัง มีสายนิรภัยให้ด้วยอ่าและเรามาดูเวลาขึ้นนั่งลำบากไหม เขามีที่จับมาให้ทุกรุ่นนะเดี๋ยวนี้ฟอร์ดอืมขึ้นไงขึ้นง่าย เออ นั่งสบายกว้างขวางนะครับ legroom ก็ค่อนข้างที่จะ ผมว่าข้างหลังก็นั่งได้อะเหลือเยอะนะครับ headroom ก็ค่อนข้างสูง มีไมค์ตรงนี้มาให้พวงมาลัยไฟฟ้า e-pass เก็บรอยต่อถนนได้เนียนเรียบนะครับ ก็คือทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรเอ่อพวงมาลัยเนี่ยมันทำงานคู่กับระบบ e-pass อยู่แล้ว เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ช่วยผ่อนแรงขณะขับขี่ เวลาความเร็วต่ำนะครับพวงมาลัยจะเบาให้ แต่ความเร็วสูงพวงมาลัยจะดูดหนักให้ทำให้คนชอบขับรถขับสนุกมาก และทำงานควบคู่กับระบบ e-pass นั่นเองครับ ระบบ e-pass ก็ช่วยเก็บรอยต่อถนน เวลาเราขับในสะพานสูงๆเวลาลมตีกระโชกมาเราจะรู้สึกพวงมาลัยสะบัดนะครับ แต่ตัว ระบบ e-Pass ได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นไปแล้ว ก็คือช่วยควบคุมไม่ให้พวงมาลัยสะบัดนะครับ และสรีระรถได้ตรงขึ้น นั่นคือข้อดีของระบบ e-Pass ไฟฟ้านั่นเองนะครับ และตรงนี้ก็มีคอนโซลหน้าที่เป็นเทา Lamborghini มีมาให้ ช่องลมดูด้วยเห็นไหม สวยมากนะครับ เทา Lambo อ่าที่คนชอบยาวพาดยาวถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ แล้วก็มีไฟหน้าอัตโนมัติออโต้มาให้ เปิดแสงลดแสงตรงนี้ได้ ควบคุมเวลาท้ายเชิดก็มีมาให้แสงสามารถควบคุมได้นั่นเองนะครับ กระจกอ่าเป็นอัตโนมัติอ่าเรียบร้อยแล้วอ่าเห็นไหม เป็น auto click ด้วยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันกดตรงนี้ ล็อกรถกดตรงนี้ อ่าล็อกฝาถังน้ำมันก็เหมือนกัน กดตรงนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมา หน้าจอเป็น Sync โฟร์ เอ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับ โคตรล้ำนะ นี่เป็นทั้งออโต้และ manual ในเกียร์เดียวนะครับผม นี่บวกลบ ได้ ดึงไปเกียร์ M ก็ได้ เป็น manual นะครับ เกียร์ D ก็จะเป็นออโต้แต่ว่าอยู่ในเกียร์ออโต้ไม่ใช่ว่ากดบวกลบไม่ได้เหมือนกัน กดได้เหมือนกัน แต่พอเราไม่ได้ พอเรากดแล้วเราปล่อยอ่ะ มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นอัตโนมัติไปเลย มันจะไม่ใช่แบบ manual แล้วนะครับ อ่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยนี่ปรับได้สีทาง ดึงเข้าดันกลับขึ้นแล้วก็ลงนะครับ อ่า อันนี้ถือว่าสะดวกมากนะครับ หน้าจอคนขับก็เป็นดิจิตอลเหมือนกัน แต่ว่าคือมันไม่ได้เป็น Engine Start เป็นแบบไขกุญแจเสียบสตาร์ทรถนะครับผม ถือว่าไม่แย่ถ้าเรารับได้นะ ส่วนตัวผมรับได้ แต่ว่าถ้าลูกแล้วอันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ เบาะ นี่ยกขึ้นยกลง ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เป็นตัว cab ที่ให้ option มาค่อนข้างที่จะเต็มมากนะครับ อ่ะ ด้านนี้เสร็จแล้ว เรามาดูด้านท้ายนี่ เปิดได้ไหม ช่องเก็บของลับปึ๊บฝั่งนู้นก็เหมือนกัน อุปกรณ์อะไหล่ล้อ สามารถขายได้จากตรงนู้นเลยนะครับ ปิดตรงนี้ เรียบร้อย มาดูฝั่งท้ายนะครับ สรีระกระบะกว้างมาก ไฟท้ายเป็นหลอด จะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แต่ว่าคือสัญลักษณ์จาก XLT เป็น XLS XLT ก็เป็นหลอดไส้เหมือนกัน XLS ก็เป็นหลอดไส้เหมือนกัน ไม่มีความแตกต่างนะครับกับ XLT มีกล้องหลังมาให้ เป็นไง ถอยหลังปุ๊บมีกล้องขึ้นจอให้เลยนะครับ ฝาท้ายนี่ดู กว้างมาก เห็นไหม เออ ดีนะ นี่มีไม้บรรทัดมาให้ด้วยเห็นไหม นี่ดูเห็นปะไม้บรรทัด เป็นเลขๆเลยเห็นปะ ปึ๊บ สวยเลย ปิดปุ๊บ อ่า XLS จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car นะครับ และเจ้า XLS คันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมโทรมาสอบถามได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับเจ้า XLS Open Cab สี่คูณสอง ตัวนี้นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ